ฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะ น้องพลอยมันมาเฮ้ยมันนอนเลยตรงถนนนะคะเปลี่ยนบรรยากาศเหรอ
หนูกับวันโดนรถชนค่ะ
รถชลบุรีเหรอเฮ้ยขายอะไรอะ
ไม่ใช่ค่ะรถชนตุ้ม
รถชนเฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วทำไมมีหนูแค่คนเดียวอะเดี๋ยวลุกก่อนเฮ้ย เดี๋ยวนะแล้วน้องวันอยู่ไหนอะคะ เนี่ยก็น้องบอกว่าโดนรถชนไงแสดงว่าโดนชนแล้วหนีใช่ไหมแล้วน้องวันล่ะคะ
ไม่รู้อะค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ น้องลองคิดดีๆสิ
อ๋อหนูคิดออกแล้วค่ะหนูโดนหน้ากากญี่ปุ่นชน
หน้ากากญี่ปุ่นเหรอเอ๊ะหน้ากากญี่ปุ่น <gasps> คนประหลาดใส่หน้ากากญี่ปุ่นแว้นรถชนเหรอ <gasps> เดี๋ยวนะแล้วรูปร่างลักษณะมันเป็นยังไงคะมันแต่งตัวยังไง
เขา มีผ้าผูกตรงหน้าค่ะ
ผ้าผูกสีอะไรเหรอคะ
สีดำค่ะ
ผ้าผูกสีดำโอเคงั้นน้องพลอยอะรีบเข้าบ้านนะคะไปรักษาตัวก่อนนะอุ้ยกระดูกหักหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวพี่อูจะไปช่วยตามหาน้องวันโอเคไปแยกย้ายทำตามหา เฮ้ยไอ้หน้ากากญี่ปุ่นเฮ้ยไอ้หน้ากากญี่ปุ่นใส่ผ้าโม่งสีดำ เฮ้ย นั่นไง เฮ้ยไอ้หน้ากากญี่ปุ่น
โอ้ โอ้ยโอ้ยกุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยแพตตี้เหรอ
ทำอะไรของเธอเนี่ยคนสวยอย่างฉันนะยิ่งบอบบางอยู่
เฮ้ยเราว่าเธอเป็นหน้ากากญี่ปุ่นเฮ้ยหน้ากากญี่ปุ่นถึงพกผ้าแบบเนี้ย
จะบ้าเหรอกุ๊กกุ๊ก
เอ้า
เนี่ยฉันเพิ่งออกจากบ้านมากำลังจะบินโดรนเนี่ยผู้ชายบ้านข้างๆอ่ะเขาบอกว่าซิกแพคแน่นนะเขากำลังเต้นแอโรบิกอยู่เลยอ่ะ
จะไปโดนผู้ชายเนี่ยนะ
อ๋อใช่
เดี๋ยวก่อนแล้วเธอพกผ้าทำไมอะ
อะไร เอาเดี๋ยวเขาจับได้ว่าฉันเป็นเจ้าของโดรนขึ้นมาฉันก็ซวยอะสิ
โอ้ยไร้สาระมากเลยถอดออกเดี๋ยวเขาจะคิดว่าเธอ
เอา
เป็นคนร้าย
เหรอ
นี่ฉันจะเล่าให้ฟัง
ทำไม
เฮ้ยเธอมีโดรนก็ดีแล้วเฮ้ยฉันขอยืมก่อนนะ
เอาจะยืมไปทำอะไรอะกุ๊กกุ๊ก
ก็ฉันน่ะเจอเด็กอะบอกว่าโดนอีหน้ากากญี่ปุ่นอะชน
เฮ้ย
ใส่หน้ากากญี่ปุ่นแล้วก็ใส่ผ้าโม่งสีดำตัวสีดำๆอะชุดมันอะแล้วมันก็ชนเด็กแล้วมันก็ลากเด็กไป
เฮ้ยจริงเหรอกุ๊กกุ๊กถ้างั้นไม่เป็นไรฉันให้ยืมโดรนเราไปบินโดรนดูกันเลยกุ๊กกุ๊ก
เราต้องตามหาเด็กให้ได้ ไปเราไปบินโดรนกันไป เร็วเร็วเร็ว เรารีบไปบินโดรนดีกว่า
อ๋อรีบบินเลยกุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยกว่าจะเจอหลักฐานนะ นี่ฉันตั้งพิกัดโดรนไว้หน้าถนนเลยแล้วกัน
อ๋อลอง
จากที่ น้องอะไรนะน้องพลอยบอกว่าเจอมันอะ
แต่ก็ไม่เห็นวี่แววนะกุ๊กกุ๊กสีดงสีแดงอะไรสีดำเธอก็ไม่มีสักอย่างเลยกุ๊ก
โอ้ยสีดำมาใส่ชุดสีดำ โอ้ย เดี๋ยวนะตั้งพิกัดโดรนเปลี่ยนมุมก่อน
ข่าวมั่วหรือเปล่าเนี่ยกุ๊กกุ๊ก
ไม่ได้มั่ว เฮ้ยแหล่งที่มาเชื่อถือได้
ไหนอะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะใครตรงถนนน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะขับตามมาก่อน นี่ชัดเจ นนี่มันไอ้นั่นนี่ไอ้ตัวหน้ากากญี่ปุ่นน่ะเดี๋ยวเรารีบบินโดรนตามมันก่อนนะว่ามันขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำอะไร นี่มันน้องที่อยู่ข้างหลังมันนี่
น้องวันใช่ไหมอะกุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยทุกคนตอนเนี้ย เราเจอแล้วไอ้หน้ากากญี่ปุ่นน่ะมันจับเด็กไป เราเอาใจช่วยกันนะก่อนนะว่ามันจะไม่ทำอะไรไม่ดีอะ
อ๋อใช่ไป ดูต่อมันต้องมอง
มันขี่แบบนี้นี่ มันหวังดีหรือหวังร้ายเนี่ย
เหมือนมันกำลังหาที่แหล่งอะไรของมันหรือเปล่ากุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยฉันว่าไม่ได้การนะเราอะบินโดรนไปดักหน้ามันดีกว่าพอดูแต่ข้างหลังเนี่ยไม่เห็นอะไรเห็นแต่ตดอะ
โอ้จริงเห็นแต่ตูดอะไปดักหน้ามันเลยกุ๊กกุ๊ก
เปลี่ยนมุมตอนนี้นะเราเปลี่ยนพิกัดมุมโดรนนะทุกคน มาแล้ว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  ตอนนี้มันกำลังแว้นมานี่ไงดูหน้ามันสิ
อุ้ย มันเป็นผีญี่ปุ่นจริงๆด้วยกุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยแล้วน้องวัน
เฮ้ย
เฮ้ย
น้องยังไม่ได้สติเลยอะ
ล่ะ นี่อะไรอะหมา
มีหมาด้วย
เฮ้ยทำยังไงดีดีนะหมาไม่กัดมันอะ
เออน่าจะให้กัดไปเลยอะ
เฮ้ยไม่ได้ดิถ้ากัดอะน้องวันก็เป็นอันตรายอะดิ
โอ้จริงด้วยลืมไป
นะ เธอว่ามันจะพาน้องวันไปไหนอะ
หรือว่ามันกำลังจะพาน้องวันไปทำลายหลักฐานหรือเปล่าทิ้งไว้ข้างทางอะไรเงี้ยกุ๊กกุ๊ก
มันชนแล้วหนีแล้วก็จะทิ้งไว้ข้างทาง
ใช่
เฮ้ยเรามาดูกันต่อ ตอนนี้มันลากน้องวัน ลงอะไรเนี่ยที่นอนเหรอ
เฮ้ยหรือมันจะห่อน้องวันน่ะ
เฮ้ยน้องวันก็ยังไม่รู้เรื่องเหรอโดนคนลากไปแบบนี้
เฮ้ยเดี๋ยว
มันทำท่าสะใจ
เฮ้ยฉันว่าไม่ใช่กุ๊กกุ๊กมันเหมือนมันกำลังเต้นอะไรหรือเปล่า
เต้นเหรอ
อ๋อ
เฮ้ยมันเต้นทำไมอะ
หรือว่ามันกำลังทำพิธีอะไรไม่ดีไม่ดีหรือเปล่ากุ๊กกุ๊ก
นั่นน่ะดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วมันทำไม ลอยดอกไม้
เฮ้ย ลอยทำไมอะ
เหมือนการทำศพเลยอะ
เฮ้ย
คือเอา แล้วมันก็ได้ทำท่าลำของความเพลงญี่ปุ่นมันน่ะ น้องวานอย่าเป็นอะไรนะ
เฮ้ยเดี๋ยวกุ๊กกุ๊กแล้วถังนั้นมันอะไรอะ
ถังน้ำพุวันลอยกระทงเหรอเฮ้ย
โอ้จะบ้าเหรอกุ๊กกุ๊ก
ผสมการ เฮ้ย เฮ้ยมันตักอะไรขึ้นมา มันราดน้ำสีแดง
เฮ้ยหรือมันกำลังทำพิธีอะไรสักอย่างบูชายัญน้องวันหรือเปล่า
มันราดน้ำสีแดงไปเต็มตัวเด็กอะ เฮ้ยทุกคนมันคือพิธีอะไรใครรู้ช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะแล้วมาทำหน้าอย่างนั้นด้วยแพตตี้ฉันว่าไม่ได้การแล้วเราหาทางเข้าไปช่วยน้องเขาดีกว่า
อ๋อยังดีกว่ามันทำพิธีอะไรก็ไม่รู้อะเราต้องไปขัดพิธีมัน
ฉันว่าเดี๋ยวเราอะรีบเดินไปทางท้ายหมู่บ้าน
อ๋อ
รีบตามมัน
โอเค
โอเคไปไปไปแพตตี้สู้ๆนะ
โอ้สู้สู้แหละต้องสู้แล้วแหละ
แพตตี้เร็ว
แถวนี้หรือเปล่า
ทำไมโหดเหี้ยมแบบนี้มันไม่ใช่คนแล้ว
มันไม่ใช่คนอยู่แล้วกุ๊กกุ๊ก
ทำไมนี่มันเป็นไอ้หน้ากากชั่วร้าย มันสับขนาดนั้นเลยเหรอ
อุ้ยขนาดเนี้ยมันฆาตกรชัดๆเลยกุ๊กกุ๊ก
เรารีบไปช่วยเด็กดีกว่าเร็วก่อนที่จะเป็นอะไรมากกว่านี้ไป หยุดเดี๋ยวนี้ ไปหยุดเดี๋ยวนี้นะไป ไปไป ไป
โอ้ my god
น้องบอลทำไม เป็นเด็กทำไมตัวโดนแบบนี้ไอ้คนชั่วไอ้หน้ากากชั่วร้ายแต่ที่จับมันไว้
โอ้ยอย่าดิ้นสิ
อย่าให้น้อง ฉันจะเปิดน้องวันเลยน้องวัน ตัวแข็งตัวแข็ง
ตัวแข็งแล้วเหรอ
น้องบอล
โอ้ย ห่อสองชั้นเลยเหรอ
เอ๊ะ อะไรอะ อะไรอะ เดี๋ยวนะ แพตตี้ไม่ใช่น้องวันนี่
กุ๊กหรือว่ามันจะใช้คาถาแปลงร่างน้องวันเป็นต้นกล้วย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเสียงอะไรอะ
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
หยุดนะคะ พี่เขาช่วยหนูค่ะ
ฮะช่วยอะไรอะ
ช่วยอะไรอ่ะ
ว้ายว้ายว้ายมันไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย ช่วยอะไรอะคะ ก็ทำมันลาดน้ำเลือดอะไรใส่เนี่ย
ใช่
เป็นพิธีกรรมที่ทำให้หนูฟื้นค่ะ
พิธีกรรม
โอ๊ยกุ๊กกุ๊กแต่ว่าฉันเคยได้ยินนะเขาบอกว่าคนญี่ปุ่นน่ะจะมีพิธีกรรมที่เรียกวิญญาณกลับคืนร่างอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
อ๋อแสดงว่าน้องโดนรถชนแล้วไม่รอด ไอตัวหน้ากากมันก็เลยเอาน้องมาทำพิธีกรรมไล่
ไอ้
เรียกเนี่ยเหรอ
เต้นตะเหนียวตะเหนียวนั่นแหละกุ๊กกุ๊ก
ใจไม่ดีเลยอะหน้าแตกซะเลยเรา
โอ๊ยแล้วทำไงต่อเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยฟ้าผ่าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยวิญญาณใครมาอีกอะเรียกวิญญาณ